ภาษาหมิ่นหนานหยี่วันนี้ขอนำเสนอคำว่า ฉันหิวแล้ว我饿了我要了ต่อไปคำว่า ฉันอยากกินข้าว我想吃饭我欲食饭ถ้าฉันอยากดื่มน้ำ我想喝水我欲啉水ฉันอยากกินเค้ก我想吃蛋糕我想欲食龟苓膏ถ้าเราอยากบอกว่าอร่อย好吃好食ถ้าเราจะบอกว่า พอแล้วพอแล้ว เยอะเกินไปแล้ว够了够了太多了好了好了太济了ฉันกินอิ่มแล้ว我吃饱了我食饱了ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีสาระช่วยกดหัวใจ ถ้าได้ใช้กด save ไว้เลยนะคะ ภาษาหมิ่นหนานหยี่วันนี้ขอนำเสนอคำว่า ฉันหิวแล้ว我饿了我要了ต่อไปคำว่า ฉันอยากกินข้าว我想吃饭我欲食饭ถ้าฉันอยากดื่มน้ำ我想喝水我欲啉水ฉันอยากกินเค้ก我想吃蛋糕我想欲食龟苓膏ถ้าเราอยากบอกว่าอร่อย好吃好食ถ้าเราจะบอกว่า พอแล้วพอแล้ว เยอะเกินไปแล้ว够了够了太多了好了好了太济了ฉันกินอิ่มแล้ว我吃饱了我食饱了ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีสาระช่วยกดหัวใจ ถ้าได้ใช้กด save ไว้เลยนะคะ